เอกนั่งตัวสั่นในห้องมืดสนิทความหวาดกลัวกัดกินจิตใจเขาไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอเขาอยู่
วิญญาณทหารเชลยศึกญี่ปุ่น ปรากฏตัวขึ้นทีละคนเสียงวิญญาณดังขึ้น พวกเราถูกทรมานถูกฆ่า ทันใดนั้นวิญญาณทหารเชลยศึกญี่ปุ่น ปรากฏตัวขึ้นทีละคนพวกเขามีใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำ และร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผล พวกเราต้องการความยุติธรรม
วิญญาณทหารญี่ปุ่นชี้ไปยังหลุมศพจำนวนมากพวกมันเรียงรายอยู่ทั่วสุสานราวกับกองทัพแห่งความตาย วิญญาณทหารพุ่งเข้าใส่เอกพวกมันต้องการฉีกร่างของเขาออกเป็นชิ้น ฮ่าฮ่า เอกหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามดิ้นรนแต่ก็ไร้ประโยชน์วิญญาณร้ายกำลังจะฆ่าชีวิตเขา ทันใดนั้นแสงสว่างวาบขึ้นวิญญาณร้ายหายไปเอกทรุดลงกับพื้นหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า เอกมองไปยังหลุมศพในความมืดความเงียบสงัดกลับคืนมาอีกครั้งแต่ความน่ากลัวยังคงปกคลุมอยู่เรื่องราวจะเกิดเหตุการณ์อะไรอีกซึ่งเอกไม่สามารถรู้ได้ฝากติดตามตอนต่อไป